ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pokemon EMERALD ROGUE part ที่ 4 สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู 3 part ก่อนหน้านี้ก็สามารถดูได้ในคำอธิบายใต้ด้านล่างคลิปเลยนะครับนะ ก็ในโซนแรกก็ไม่มีอะไรมาก เพราะฉะนั้นขอข้ามๆไปเลยแล้วกันเนาะ ถ้ายังจำกันได้ใน part ที่แล้วที่เราได้สู้กับ 4 ตัวเทพคนอื่นๆไป ตอนนี้คือ 4 ตัวเทพคนที่ 3 4 ตัวเทพคนนี้คือโปเกมอนธาตุ ต่อสู้นั่นเอง แต่ก็ไม่น่ายากแล้วนะ เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมอยากรู้ว่า trick การเล่นของผมคืออะไรก็ไม่มีอะไรมากนอกจากให้อากิโตะออกมา Fake Out แล้วก็เลออกมาสแปมท่า Dragon Energy เจ็บเรียงตัว ผมว่าไอเรจิดาโกนี่มันโกงจริงๆนะ คือมันโกงกว่าไอเดียก้าที่เราเพิ่งได้มาอีกอะ และเราก็สามารถชนะ 4 ตัวเทพคนที่ 3 หรือ 4 ตัวเทพธาตุต่อสู้มาได้แบบง่ายดายแบบไม่มีใครเจ็บเลยอะ แค่เห็นหน้าก็รู้แล้วไอ้ปลากากผมเลยไม่จับอะเดินหนีทันทีเลยอะ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อันนี้โปเกมอนที่เก่งสุดในแถวนี้แล้วเหรอวะเนี่ย ถ้ามันกระจอกจังวะ เอาเป็นว่าผมก็ให้ท่านผู้ชมดูเหมือนกันนะ เรื่องการแวะซื้อไอเทมเนี่ย เพราะไอเทมนะครับนั้นเป็นหนึ่งในจุดสำคัญที่ทำให้เราสามารถชนะการ battle ได้ ยกตัวอย่างเช่นไอแอสเวทเนี่ยไว้กันพลังโจมตีเวทได้นะ สมมติแบบเขาตีเวทใส่เนี่ยก็จะเบาลงเว้ย ผมเลยเอาให้อากิโตะ เพราะอากิโตะเนี่ยจะโดนท่าพลังจิตหรือท่าอะไรที่มันสายเวทแรงได้นะ และอันนี้ก็คือไอเทม Adamant Crystal หรือสิ่งที่เอาไว้วิธีการหรือเปลี่ยนร่างเดียก้าให้กลายเป็นร่าง Primal เดียก้า ในโปเกมอน Legend Arceus นั่นเองนะ พอเราให้เดียก้าถือ Adamant Crystal นะครับ มันก็จะกลายเป็นร่าง Primal นะ ใช่ น่าจะเก่งขึ้นแหละนะ หวังว่านะ และ 4 ตัวเทพคนที่ 4 คือ 4 ตัวเทพที่ใช้โปเกมอนธาตุพลังจิต และผมเพิ่งไปดูอากิโตะมาเว้ย ซึ่งในเรื่องอากิโตะเนี่ยผู้ที่มีพลังจิตจะสามารถแปลงร่างเป็นอากิโตะได้นะ แต่บางคนก็จะไม่สมบูรณ์แบบอะก็กลายเป็น Another อากิโตะไปอะ ก็ถ้าท่านผู้ชมไม่เข้าใจก็ไปดูอากิโตะมาก่อนนะ เอาเป็นว่า4ตัวเทพคนนี้อากิโตะก็ไม่น่าจะทำอะไรได้นะ เอ็งอีกแล้วเหรอว่าโซนาร์โอ้โห คือผมเป็นอะไรไม่รู้อะโคตรรำคาญโซนาร์เลยแล้วก็กลัวมันด้วยนะเว้ย ก็คือเวลาที่มีคนส่งโซนาร์ลงมาเนี่ย มันมักจะมีธาตุที่น่ารำคาญอย่าง Counter Mirror Coat หรือไม่ก็ Destiny Bond ซึ่งมันน่ารำคาญมากอะ ผมนี่กำลังจะเปลี่ยนตัวเดียก้าออกเพื่อตัวอื่นลงมาแทน แต่ว่ามันติด Shadow Tag ผมเปลี่ยนตัวไม่ได้ เยี่ยมไปเลย ผมไม่แน่ใจนะว่าใครเป็นคนถือ Shadow Tag แต่ผมเดาไว้ก่อนเลยน่าเป็นโซนาร์เลยทำให้ผมต้องสละเดียก้าไป สุดท้ายเลกับอากิโตะผมก็ลุมต่อยโซนัสจนตาย สุดท้ายโซนัสไม่น่ากลัวเท่ากับไอตัวที่ให้ jump kick ใส่เดียก้าผมเลยอะ เอาเป็นว่าขอจับโปเกมอน Fairy เข้าทีมหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าทีมก็ยังว่างๆอยู่อะ ก็อาจจะจับได้ก็เล่นเวลาไปค่อนข้างจะหลาย turn เลยฮะ เอาเป็นว่าก็ตัดมายาวๆเลยกันนะเพราะก่อนนั้นก็ไม่มีอะไรนอกจากจัดท่าแล้วก็ให้ไอเทมโปเกมอนนะ และแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องสู้กับแชมเปี้ยนซึ่งคือแชมเปี้ยนที่เรารู้จักกันดีที่อยู่ในภาค Black and White นั่นเอง เอาจริงผมเล่นภาค Black White ไปเยอะมากนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเดิมว่าลุงแกชื่ออะไรกันเนี่ย คือจริงผมอยากตัดช็อตนี้ออกนะเพราะค่อนข้างนานแต่ผมอยากให้ท่านผู้ชมดูว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันตีกันโคตรนานแล้วผมไม่เข้าใจทำไมผมไม่เปลี่ยนตัวนี้อ่ะ นี่ขนาดเร่ง speed คูณ2นะสู้กันอย่างนานเลยอะ หลังจากนั้นผมก็ทำการสลับมิมิคิวเพราะไอ้จระเข้มันตีแรงมากมันสามารถ one hit KO ได้เกือบทั้งทีมเลยมั้งเนี่ย คือเล่นมาตั้งหลายรอบผมเพิ่งเคยเห็นเซราล่าครั้งแรกอะแหละแล้วแบบลงมา close combat ใส่แล้วผมดูเลือดเกือบตายอะ เอาจริงลุงแกก็โหดนะแต่ว่าโปเกมอนบางตัวมันก็กากเกินจนผมแบบเอามาทำไมอะผมได้ตัดออกไปเลยกันนะ แต่ถึงแม้ว่าเราชนะแชมเปี้ยนไม่ได้แต่เราก็ยังไม่ได้เป็นแชมเปี้ยน เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูนะว่ามันยังมีอะไรอีก เอาเป็นว่าหาโปเกมอนอะไรก็ได้ไปแปะทีมพอให้มันสู้ได้ไว้ก่อนดีกว่า แล้วคือ contest คราวนี้ซวยจัดเพิ่งจับแมลงไฟไปต้องมาจับแมลงอีกรอบนี่นะแล้วคราวนี้เป็น base stat defense ผมรู้เลยว่าเป็นตัวไหนนั่นไงโผล่มาแล้ว ตอนแรกผมจับตัวนี้มากะเอามาเบิดตุ้มตั้มทั้งสนามแต่ก็ช่างมันดีกว่า คือถ้าผมไม่เจอฮัตซัมเนี่ยผมคงเล่นโปเกมอนระเบิดตุ้มตามมันๆกันไปแล้วแหละแต่ก็ฮัตซัมก็น่าดีกว่าจริงแหละนะ แต่ขาบไฟที่เพิ่งได้งานมาก็โดนฮัตซัมแย่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าธาตุแมลงมันก็ซ้ำอะเนาะไม่รู้จะเอาแมลงไปสองตัวทำไมอะ หลังจากนั้นผมก็ทำการ trade ไลคาล็อกหรือลูกกระกันล่าง เอาเป็นว่าผมลืมไปแล้วว่าเรียกไงเอาเป็นว่าผมจะเรียกว่าลูกกระกันล่างพิชิแล้วกันนะทำให้ผมได้ปลาผีน้ำมาแทนก็น่าจะมีประโยชน์แล้วนะ ผีเก่าตายไปผีใหม่มาต่อเลยอะ เอาเป็นว่าข้ามช่วงจัดท่าจัดอะไรไปเลยกันนะท่านผู้ชมคงไม่อยากรู้หรอกใช่ไหมมันเสียเวลาเอาเป็นว่าตัดไปตอน battle เลยดีกว่า และก็ถึงเวลาที่เราต้องสู้ผู้แข่งเทรนเนอร์คนสุดท้ายของการเล่น ครั้งนี้ เหมือนเดิมครับคู่ของผมเรกับบิโตะลงมาเปิดก่อนได้เปรียบเสมอโดยท่า Dragon Energy และ Thunder Punch แล้วคือไม่รู้เป็นไรเจอมาเกน่าบ่อยมากจนเริ่มหลอนแล้วเนี่ย อันนี้ผมไม่ติดแอสเวทให้คิโตะนี่น่าจะตายไปแล้วนะเพราะแอสเวทเนี่ยมันจะกัน damage เวทให้ได้เว้ย หลังจากนั้นคู่แข่งของเราก็ทำการส่งโฮออกมาโอ้โหนกเยอะแล้ววะค่อนข้างรำคาญเลย ถ้าจะไม่ผิดตอนนั้นดูจากรูปเกมแล้วยังไงก็คือชนะแน่ๆเล่นยังไงก็ชนะถ้าไม่ใช่ว่าโยนเกม ก็ขอบอกเลยว่าหลังจากนี้นะมีโปเกมอนตายกันละนาวอ่ะ ไปแล้วครับเหยื่อสังเวยตัวแรกไอ้ปลาของเราอย่างที่เพิ่งได้มา รู้งี้ไม่น่าเทรดลูกาโลกันไปเลยเอาจริงมันน่าจะกด Excel Lock แล้วโฮตายแล้วอะ ต่อมาครับศพที่2อากิโตะนะเรียกได้ว่าเป็น starter ที่ผมเล่นมาไกลมากใช้ซะคุ้มสุดแล้วผมบอกเลยผมไม่เคยใช้ starter คุ้มขนาดนี้มาก่อนอันนี้เอาแค่ Pokemon EMERALD ROGUE นะเพราะว่า starter ส่วนใหญ่ไปตั้งแต่ยิม3แล้ว ตามมาติดด้วยพี่หมีน้ำแข็งนะครับนะก็โดนไฟแผดเผาตาย หลังจากนั้นท่านซ้ำผมก็ลงมาต่อยมากิน่านะครับนะแล้วก็ทำการกินเบอร์รี่ไฟเพื่อต้านไฟแต่ก็ต้านไม่อยู่เรียกว่าไฟโฮมันแรงจริงๆ หลังจากนั้นผมก็สามารถชนะโฮโอมาได้ทำให้ผมกลายเป็นแชมเปี้ยนที่แท้จริง ของภูมิภาคโฮเอ็นอีกครั้ง ถ้าเราสามารถเลี้ยง starter จนแบบจบเป็นแชมเปี้ยนได้เนี่ยเอาจริงมันจะได้ quest ด้วยนะเว้ยซึ่งของตอบแทนมันค่อนข้างดีเลยแต่ว่าผมเพิ่งได้จนผมแบบปล่อยมันลงไปตายแล้วอะ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะให้เราดูนะว่าเราจับโปเกมอนอะไรมาเป็นเพื่อนร่วมทีมบ้างเอาเป็นว่าท่านผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันนะ ซึ่งของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะตามโปเกมอนที่ตัวเองเล่นนั่นแหละ เห็นแล้วเศร้าอ่ะฮิสมอนชานที่อยู่กับผมมาตั้งแต่จุดเริ่มต้น ดันส่งผมไม่ถึงจุดจบซะงั้น แต่เดี๋ยวก่อนนะเกมนี้ไม่จบนี่เพิ่งแค่จุดเริ่มต้นของ Pokemon EMERALD ROGUE ตั้งหาก หลังจากนั้นก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาจะวิ่งเข้ามาแล้วก็ทำการให้เราสามารถปรับแต่งความยากง่ายของเกมได้แต่ว่าคราวนี้มันจะมีระบบเทรนเนอร์ซึ่งเราก็สามารถเปิดหรือปิดเทรนเนอร์ของภาคอื่นไว้ได้ผมก็ขอบอกเลยว่านี่นะครับคือหนึ่งในความมันหนึ่งในจุดเริ่มต้นของความมันของเกม Pokemon EMERALD ROGUE เดี๋ยวผมขออนุญาตรับ quest แป๊บนึงนะครับนะเพราะผมน่าจะทำเสร็จไปโคตรเยอะเลยสำหรับ quest เนี่ย โอเค มาดูที่ Build Area ดีกว่านะ ว่ามี Build Area อะไรใหม่ไหม ก็หลักๆก็ส่วนใหญ่ก็เป็นของเหมือนเดิมนะ อ๋อ เมื่อกี้ผมกด Upgrade Area อันนี้นะครับ Build Area อันนี้นะครับคือ Challenge Area นะครับนะ เราจะสามารถปลดล็อกได้หลังจากที่เราเป็นแชมเปี้ยนแล้วครั้งหนึ่งไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เมื่อเข้ามาในตึกนะ เราก็จะเจอคนคนนี้นะ ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีที่เขามักจะโผล่มาคุยอะไรก็ไม่รู้กับตัวละครแล้วเรื่อยเปื่อย มาที่ฝั่งซ้ายนะครับนะคนแรกนะครับเขาจะให้เครื่องรางต้องสาปของเรานะ ให้เราเลือกเอาได้เลย พวกเครื่องรางต้องสาปนี่คือไอเทมที่จะทำให้เราเล่นยากขึ้น ส่วนคนที่สองก็จะให้ไอเทม buff ของเรานั่นเองนะ ก็คือไอเทมที่มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเอง ยกตัวอย่างเช่นแบบ โปเกมอนที่มีค่าความสนิทมากกว่า 40% จะมีโอกาสไม่โดน KO ถือว่าโคตรโกงเลยผมเลยจะไม่ใช้นะ แล้วก็ยังมีอีกหลายอันที่โกงกว่านี้มากเลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมขอข้ามๆไปเลยแล้วกันนะ ยังไงผมก็ไม่ใช้อยู่แล้วแหละ เอาเป็นว่าฝั่งขวาก็ไม่มีอะไรมากนอกจากว่าเขาจะให้ quest เพิ่มเราเนาะ ก็นั่นแหละสำหรับใครที่อยากเล่นระยะยาวเนาะก็ เล่นไปเลยครับ 100% Pokemon EMERALD ROGUE แต่ผมไม่ทำแน่ๆคนหนึ่ง มาที่จุดไคลแม็กเลยดีกว่าครับนั่นคือจุดตรงกลางนะ คุณผู้ชมก็ได้จะเห็นนะว่ามันมีอะไรบ้าง อันแรกนะครับก็คือ Z Power Ring นะ มันจะปลดล็อกให้เราสามารถใช้พลัง Z Move สุดอลังการและรุนแรงได้นั่นเอง อันที่สองนะครับก็คือ Mega Ring นะ มันจะสามารถปลดล็อกให้เราใช้ร่างเมกาสุดเฟี้ยวและสุดเบียว ในการเล่นแต่ละรอบได้นะ ขอไว้นั้นการเอาไว้อธิบายทีหลัง อันนี้คือ Dynamax Band นะครับนะ จะทำให้เราสามารถแปลงร่างเป็นร่าง Dynamax หรือร่างกิกาตามัสุดแข็งแกร่งได้นั่นเอง และอันสุดท้ายก็คือ Tera Orb จะสามารถปลดล็อกให้เราสามารถใช้ร่าง Tera ได้ ที่มีความสามารถในการแปลงธาตุของโปเกมอนเป็นธาตุต่างๆนั่นเอง ส่วนที่ 3 ก็ไม่รู้ดิข้ามๆไปแล้วกันนะ ถ้าให้ผมเดานะ มันน่าจะเป็นการที่ไม่ให้เราใช้ยาหรือเปล่า หรือไม่ก็ก่อนสู้ฮิวให้มั้งอะเหมือนกับโปเกมอนเอดีดักอะไรเงี้ย แล้วก็ไอ้ธงตัวนี้นะเผื่อมีคนสงสัยว่ามันคืออะไร ไอ้ธงตัวนี้ก็คือมันจะสามารถปักหมุดการผจญภัยครั้งที่แล้วไว้ได้นะ ก็คือมันจะสามารถ save map เก่าได้แหละ ก็คือไปเล่นกี่รอบมันก็จะเป็น map เก่าเว้ยถ้าเอาธงขึ้นอยู่ก็แนะนำให้เอาธงลงนะ มันจะได้เพิ่มความเร้าใจ เนื่องจากว่าคลิปนี้มันยังไม่ครบ 60 นาทีนะครับผมเลยขอต่ออีกสักนิดนึงแล้วกันนะ มาดูที่ starter ดีกว่านะ ตัวแรกก็คือนัตตูหรือไอ้นกที่เรารู้จักกันนี้นั่นเองนะ ส่วนไอ้ตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จักมันเท่าไหร่หรอก รู้แต่ว่ามาจากโปเกมอนเลเจนด์อาร์ซิวุส ไอ้ตัวนี้ก็เป็นพี่หมีที่เราเล่นไปแล้วนะ เอาเป็นว่าผมอยากเล่นโปเกมอนที่ผมไม่เคยเล่นผมเลยเลือกตัวนี้มา แล้วดันดวงซวยเจอโปเกมอนซ้ำยังไง แล้วทำให้ผมเหลือโปเกมอนที่จับได้แค่2ตัว เอาจริงผมจะจับตัวอะไรก็ได้นะ แต่ว่ากฎของผมไง คือผมจะจับแค่ตัวที่ผมไม่เคยเล่น แล้วก็จะจับแค่ตัวเดียวต่อ1โซนด้วย เอาเป็นว่าโซนแรกก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แปลงเทอร่าหรือทำอะไรสักอย่างก็ยังไม่ได้กดเลยเนี่ย เอาจริงมันก็มีร่างแรกของเมดากอสให้จับนะ แต่ผมว่ามันไม่น่าอยู่ถึงอ่ะ ผมเลยจับแซนสแลชมาดีกว่า และก็ถึงเวลาสู้คู่แข่ง และคู่แข่งของเราในคราวนี้คือซิลเวอร์จากภาค HeartGold SoulSilver หรือภาค Gold Silver นั่นเอง แล้วคือพ่อเองเป็นถึงหัวหน้าแก๊งล็อกเก็ตและทำไมเล่นโปเกมอนธาตุ Fairy วะเนี่ย เอาเป็นว่าซิลเวอร์ก็เปิดร่างไดนาแม็กใส่ผมเลยนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ AI มันก็เล่นไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อ่ะ มันเปิดไดนาแม็กมาแล้วมันกด Max Guard อ่ะ ค่อนข้างจะเสียดายเลยอ่ะ และผมก็สามารถชนะมาได้แบบลืมแปลงร่างไดนาแม็กด้วยซ้ำไป ผมก็ไม่เข้าใจทำไมตอนนั้นผมไม่แปลงร่างไดนาแม็กวะเนี่ย หลังจากนั้นผมเลยทำการกด trade all นะ เพราะว่าทีมของผมมันค่อนข้างที่แบบไม่มีตัวอะไรน่าสนใจเลย ผมเลยทำการ trade all เลยกัน แล้วก็ใช้เงิน 1,000 เหมือนเดิมด้วย น่าจะคุ้มกว่าแหละมั้งนะ ผมเห็นหัวตัวแรกมันก็ท้อแล้วอะไอเพนกวินน้ำแข็งเนี่ย ก็น่าจะมีวินดี้แหละที่วิวัฒนาการไปแล้วมีหวังสุด ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ยังไม่มีอัปเดตของ Legends ZA นะ เพราะฉะนั้นก็รอไปยาวๆ แล้วก็ในสถานที่ต่างๆนะก็จะมีเทรนเนอร์เอาไว้ขายหิน Mega หรือที่เอาไว้เปลี่ยนธาตุเทอร่า หรือแม้แต่ Max Mushroom ที่เอาไว้แปลงร่างกิกันตาแม็กนั่นเอง เอาจริง Z Move ก็มีนะ และก็ถึงเวลาที่เราจะได้สู้กับยิมที่หนึ่งนั่นก็คือยิมธาตุหินจากภูมิภาคโฮเอ็นหรือ Gen 3 ที่เรารู้จักดีกันนั่นเอง ผมไม่รู้จะสู้ไงวะ ผมไม่ส่งตัวนี้ลงมา แล้วก็ทำการสแปม Max Knuckle นะ เพราะไอ้ท่า Max Knuckle เนี่ย มันจะ buff พลังโจมตีทุกครั้งที่โจมตีนะ คล้ายๆกับท่า Power Up Punch นะแต่แรงกว่า เอาเป็นว่าไม่ต้องพูดอะไรมากสำหรับยิมหนึ่งนะ มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกนะ เอาจริงใครแพ้สำหรับยิมหนึ่งนี่ต้องพิจารณาตัวเองนะ หลังจากนั้นผมก็ทำการเข้าถ้ำมาจับตะขาบไฟร่างหนึ่งนะ เอาจริงนะคราวที่แล้วผมยังเล่นไม่คุ้มเลยอ่ะ ผมเลยขอเล่นใหม่แล้วกันนะ หลังจากนั้นผมก็ได้เจอกับกิ้งก่าไฟ ตอนนี้ผมเจอผมภาวนาแล้ว ขอเพศเมียเลย เพราะว่าเพศผู้มันอีโวต่อไม่ได้ และก็ได้เพศเมีย ถือว่าดีอยู่ เพราะผมเคยเล่นอัลตราซันอัลตรามูน วิ่งหามัน10รอบไม่ได้สักที หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการ trade ไอ้เพนกวินที่ผมคิดว่าไม่มีประโยชน์ออกไป และทำให้ผมได้โปเกมอนช้างดินอย่างดอนแฟนมานะ ดีได้ว่ามันน่าจะใช้ได้เลยนะ เป็นโปเกมอนดินอ่ะ มีประโยชน์เยอะอยู่แหละ และผมก็ได้พบว่าเขาขาย Fire Stone ผมเลยไม่รีรอที่จะซื้อมาแล้วก็ทำการเอายัดปากไอเสือน้อยเพื่อให้กลายร่างเป็นสิงโต ซึ่งก็การันตีความเก่งนะ เพราะอาคานายเนี่ยเกือบได้เป็นหนึ่งในโปเกมอน Legendary เลย และยิมที่2ที่เราสู้ก็คือ ยิมของโปเกมอนธาตุน้ำ เหมือนมันดักกันยังไงก็ไม่รู้อะ เอาเป็นว่าเปิดมาผมลุมตีปลาฝั่งซ้ายไปก่อนนะ เพราะผมจำได้ว่าไอ้ซูชิฝั่งขวาเนี่ยมันไม่มีท่าตีน้ำแรงๆโชคดีที่ผมมีท่าเพลักที่ชนะธาตุมังกร และก็มีท่า Thunder Fang ที่ชนะธาตุน้ำนะ ถึงแม้ว่าเมื่อกี้ดอนแฟนอาจจะเกือบตายไปแล้วนิดนึง แล้วใครเป็นคนทำ map วะเนี่ย โอ้โห แล้วคือแบบเส้นตรงเลยอ่ะ โอ้โห คือผมเห็นแล้วแบบฮะ มีอย่างนี้ได้เหรอวะ คือแบบบังคับเลือกอ่ะ ซึ่งยิมที่เราได้สู้ต่อไปครับก็เป็นยิมธาตุพลังจิตนะ ก็อาจจะพอได้ใช้อยู่มั้งนะ เพราะว่าเสือแล้วก็มีท่า Crunch ที่เป็นท่ากัดธาตุมืด ฮันแน่คุณคิดว่าผมจับโซลัวใช่ไหม ไม่ ผมเบื่อแล้วนั่นน่ะ ผมขอจับตัวนี้แล้วกันนะ ตัว support ซึ่งเอาจริงผมเคยจับไปแล้วนะ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละ คราวที่แล้วผมยังใช้ไม่คุ้ม ก็เลยขอใช้ใหม่ แล้วดูทางแยกที่มันให้มา ให้มาแค่นี้ไม่ต้องให้ก็ได้นะ หลังจากนั้นผมก็ทำการอีโวน้องตะขาบของผมให้กลายเป็นตะขาบไฟตัวใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่ง และคราวนี้ผมก็ทำการเทรดจิ้งจกไฟธาตุพิษออกไป เพราะว่าตอนนี้ธาตุไฟผมมีอยู่3ตัว เจอน้ำเจอดินไปทำไง ทำไมผมได้โปเกมอนพระอาทิตย์มา ก็พอได้ใช้อยู่มั้งนะ ธาตุพลังจิตหินน่ะ แล้วคือทีมมันจะวนเวียนกับความร้อนอย่างนี้เหรอวะเฮ้ย หลังจากนั้นผมก็ซื้อแม็กมัชรูมให้น้องนะ เพื่อที่จะได้เปลี่ยนร่างน้องเป็นร่างกีกาตาแม็กได้นั่นเอง เอาจริงตอนตัดก็เกือบลืมไปแล้วนะว่าน้องมีร่างกีกาตาแม็กด้วยเนี่ย หลังจากนั้นก็ถึงเวลาที่เราจะได้สู้กับยิมธาตุพลังจิต ผมขอบอกเลยว่าน้องตะขาบของเราเนี่ยจะได้เฉิดฉายแน่ๆ เพราะยิมพลังจิตแพ้ธาตุแมลงนั่นเอง สุดท้ายผมก็ลืมไล่เอาโปเกมอนพลังจิตไปตบยิมพลังจิตซะเอง และนี่คือ 1 ชั่วโมงใน Pokemon EMERALD ROGUE ภาคที่ 4 สำหรับใครที่ยังไม่ดู 1 2 3 ก็ดูได้เลยในคำอธิบายใต้คลิปนะครับนะ ส่วนคอนเทนต์อื่นๆผมก็จะกลับมาทำตามปกตินะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับนะ บ๊ายบาย